สิ้นอัตตา สิ้นตัณหา สัจธรรมของสรรพสิ่งล้วนแปรเปลี่ยน ไหลวนเวียน เปลี่ยนรูปลักษณ์ ตระหนักเห็น ธรรมชาติเขาไร้เจ้าของมองให้เป็น ผู้บำเพ็ญเห็นธรรมชัดตรัสรู้ ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม สิ่งใดที่มีเกิด สิ่งนั้นก็ต้องมีดับ การเกิด ดับ นับเป็นของคู่ สิ่งไหนมีคู่ล้วนเป็นภาวะสมมุติ ไม่ใช่ความจริง อย่างที่เป็นอยู่จากผัสสะ ณ ขณะนั้น เพราะทุกๆขณะคือภาวะของความแปรเปลี่ยน ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย มีกลางวันก็มีกลางคืน มีเกิด มีตาย มีหญิง มีชาย มีได้ มีเสีย มีถูก มีผิด มีโลกนี้ มีโลกหน้า สิ่งใดก็ตาม หากยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นั้น ไม่ใช่ของจริง เป็นแค่มายาเท่านั้น ความไม่เที่ยงแท้คือความเที่ยงแท้ อนิจจังคือสัจจะ ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน ความไม่จริงคือความจริง จริงคือเท็จ เท็จคือจริง เพราะหากไม่มีการเกิด ก็ไม่มีการดับ ไม่มีเกิด ก็ไม่มีแก่ มีเจ็บ มีตาย หากดับการเกิดได้ ตายจะมีมาแต่ไหน ไม่มีอะไรเกิด แล้วจะเอาอะไรตาย ไม่มีอัตตา แล้วจะหาสุขทุกข์มาจากไหน ปัจจัยการเกิดคือตัณหาความทะยานอยาก เมื่อมีตัณหาก็ต้องมีการสร้างภพชาติขึ้นในจิต เช่นเดียวกับกาย เมื่อสารสังขารนี้เป็นตัวตน มันก็ต้องการที่อยู่ ดังนั้นก็จึงเกิดการสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้มัน จิตนี้เมื่อยังไม่เกิดปัญญา มันก็อยู่ในสภาพสัมภเวสี แสวงหาภพภูมิอยู่ร่ำไป แต่ไม่ว่าจะภพไหนๆ ก็ไม่ถูกใจอยู่นั่นแหละ วกไปวนมา ขึ้นขึ้นลงลง เข้าเข้า ออกออก เกิดแล้วเกิดอีก ตายแล้วตายอีก และแม้การเกิดการตายก็หาใช่ที่สุดของการเปลี่ยนแปลงไม่ อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสัง อนิพพิสัง เมื่อเรายังไม่พบฌาน ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ คหการังคเวสันโต ทุกขาชาติ ปุนับปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภาพ การเกิดทุกคราเป็นทุกข์ร่ำไป คหการกะทิโถสิ ปุณะเคหังนกาหสิ นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพาเตผาสุกาภัคคา ขหะกูตัง วิสังขตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้า เราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารคตังจิตตังตัณหานัง ขยมัชชตา จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้ว ซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา เมื่อรู้แจ้งในตัณหา ตัดกระแสการไหลของตัณหา ถอนรากเหง้าความอยาก ภพชาติขาดสะบั้นลง คงเหลืออยู่ก็แต่จิตรู้เท่านั้น เมื่อใดบุคคลเห็นแจ้งด้วยปัญญา อันชอบตามความเป็นจริงว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เมื่อนั้นเขาย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นคือเส้นทางของจิตสู่พระนิพพาน เมื่อใดจิตเกิด ปัญหาเห็นว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นเป็นทางแห่งพระนิพพาน เป็นวิสุทธิธรรม ทุกสิ่งอย่างเป็นสังขาร เป็นทุกข์ ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าบุญหรือบาป หรือแม้กระทั่งจิตของผู้ฝึกได้ ฌานสมาบัติขั้นสูงที่เรียกว่า อเนชาภิสังขาร สภาวะสมาธิที่พวกพราหมณ์หลงเข้าใจว่าคือที่สุด ของความไม่เปลี่ยนแปลง เว้นไว้แต่สภาวธรรมหนึ่งเดียวที่ไม่ใช่สังขาร คือนิพพาน ไม่มีการเกิด ไม่มีการดับ แต่ธรรมนี้ก็มีสภาวะเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีตัวตนอะไรให้ยึดถือ ไม่มีเรา ไม่มีเขา ธรรมอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลง เมื่อวิชชาการเห็นแจ้งในจิตปรากฏชัด สังขารก็ดับหาย เมื่อไม่มีสังขาร การปรุงแต่ง แหล่งกำเนิดอัตตามายาก็ปิดตัวลง ซึ่งถึงความเป็นผู้ดับสนิทแล้ว เรียก อรหันตขีณาสพ สตินำจิตสู่อุเบกขา การทำจิตให้ถึงภาวะเป็นอุเบกขาได้ ก็โดยวิธีการเจริญสตินี่เอง จิตที่เป็นอุเบกขาจะเป็นคล้ายกับลูกตุ้ม คอยถ่วงเวลาไว้ไม่ให้โกรธจัด หรือโลภจัด โดยในนี้มันจะเป็นการทำลายโมหะไปด้วยในตัว และโมหะนี่แหละที่เป็นตัวปรุงโลภะและโทสะ อันเป็นตัวที่ทำให้เราทำไปผิดๆ ธรรมะโดยหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ